สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมกับลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 กับลาวพัฒนาเลขที่ออก 634077 ครับเลขล่างออก 40 นะพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนะพี่น้องบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องทุกคู่ทุกคนครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้อง FC ท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลขครับบ่ทันได้มีแนวทางนะพี่น้องเนาะกะเข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับผมเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนาไปนำกันกับบ่าวแหลมครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวแหลมครับสิพามาเบิ่งครับผมสองสำนักครับผมเอามาประชันกันเลยครับพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังรับชม คลิปอยู่ในขณะนี้นะครับเนาะครับกะเชิญเข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังเบิ่งอยู่กะอย่าเพิ่งเปิดหนีไปทางอื่นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพลาดเนาะครับเนาะการเปรียบเทียบหรือว่ากับการประชันกันนะครับเนาะระหว่างสองสำนักครับพี่น้องครับสำหรับสำนักที่บ่าวแหลมจะเอามาประชันกัน หรือว่าครับเอามาให้พี่น้องได้เปรียบเทียบหรือเทียบเคียงนะครับเนาะกับตัวเลขกับแนวทางของลาวพัฒนาของพี่น้องเองครับ ก็มีอยู่ครับสองสำนักเดี๋ยวมาคอยเบิ่งไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวแหลมสิเขียนให้พี่ให้น้องครับได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะครับว่าตัวเลขของแต่ละสำนักครับน่าติดตามขนาดใดนะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามจดจ่อรอคอยอยู่กะครับบ่าวแหลมต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะครับผมครับเนื่องด้วยในเรื่องของเวลาเนาะพี่น้องครับเราบ่สามารถที่สิเอาตัวเลขมาให้พี่น้องเบิ่งเลยได้ครับผมครับเวลาบ่ถึงเวลาบ่ได้กะปล่อยคลิปกะบ่ได้คือกันครับพี่น้องครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้องสิได้เข้าใจครับผมครับบางครั้งสิว่าเป็นหยังคือเว้าหลายแท้น้อครับผมครับบางครั้งก็อยากเว้าน้อยพี่น้องครับแต่ว่าครับเนื่องด้วยเวลามันบ่ถึงก็บ่สามารถที่สิครับปล่อยคลิปได้เนาะพี่น้องครับก็ต้องขอครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจครับผมบ่าวแหลมพารวยเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะท่านใดครับผมที่มีตัวเลขที่มีแนวทางอยู่แล้วครับผมแต่ละงวดเขาเจ๋งๆก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนึกถึงครับผมบ่าวแหลมครับบ่าวแหลมขอเป็นสะพานครับให้พี่น้องนะครับเนาะในการนำตัวเลขนำในการเอาแนวทางของพี่น้องครับออกมาครับผม เว้าออกมาเขียนเอามารายงานนะครับเนาะให้พี่น้อง FC ของเฮาทุกคู่ทุกคนที่กำลังรับชมหรือติดตามครับผมแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมครับได้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางของพ่อแม่พี่น้องครับที่มันเจ๋งๆเนาะพี่น้องครับอย่าแพงไว้ผู้เดียวครับผมมีตัวดีครับผม ครับ เอามาแบ่งปันให้พี่น้อง FC เฮาทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้อง ครับ ทุกอย่างครับ เหตุที่เฮาสร้างมื้อนี้ครับผม ผลก็ตามมาแน่นอนแหละครับ มื้อหน้าครับผม สิช้าหรือเร็วนั้นเกิดขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยที่มาส่งผลเนาะครับเนาะ ครับ เฮ็ดไว้หลายๆ แม่นจั่งใดก็ส่งผลเร็วพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับ ว่าบ่าวแหลมสิพาพี่น้องเนาะครับเนาะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางครับผม ของสำนักใดที่จะเอามาครับผม ประชันกันเนาะ ให้พี่น้องครับผม ได้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางครับผม ครับพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาครับผม งวดที่จะถึงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันจันทร์ที่ 15 เดือนพฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สำหรับสำนักแรกกันเลยเนาะครับเนาะ สำนักที่ 1 ปู่โคราช หลายท่านอาจจะสงสัยเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ มาคอยเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ครับผม ปู่โคราช ปู่โคราช ปู่โคราชจะให้มาเป็นบนล่างเนาะพี่น้อง แยกกันเลยครับผม ไปเบิ่งเลขบนก่อนพี่น้อง บน วิ่งรูด ปู่ให้มาที่ 5 ตัวเดียวครับผม มาเบิ่งล่าง วิ่งรูด ปู่ให้มาที่ 4 ตัวเดียวครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งครับ สำหรับตัวเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมขออนุญาตครับผม สำหรับเลขวิ่งนี่ ของปู่หลุดยากครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งสำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ ตัวเด่นๆ ของปู่ก็จะมี 75 85 95 ครับพี่น้อง สำหรับตัวรองครับผม ตัวรองก็จะมี 73 ครับพี่น้อง สำหรับครับผม จับคู่เนาะครับเนาะ ตัวรองครับผม ครับ ตัวรองก็จะมี 73 ครับผมพี่น้อง ครับ 73 72 83 82 93 92 ครับพี่น้อง ครับ เพื่อความชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ มาเบิ่งครับผม ตัวเด่นครับ ของเลขล่างกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับล่างตัวเด่น 0 4 14 24 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นเนาะครับเนาะ เลขล่างครับ ปู่โคราชเพิ่นก็ให้มาสามหางคือกันครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งตัวรองครับผม ตัวรองก็จะมี 03 02 13 12 23 22 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่โคราชครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งที่นี่ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนโคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ตัวเลขแนวทางของเซียนโคราช ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ เซียนโคราชนี่ บ่าวแหลมเพิ่งเคยเอามาลงนะครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาครับผม เป็นสำนักแรกเลยครับผม คงสิบ่ธรรมดาครับ อ้ายชายเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ แต่ละสำนักที่เอามาคือคัดสรรแล้วครับผม ผ่าน 98 ผ่านพ่อแต้มนะครับเนาะ ผู้พิจารณาให้ครับว่าตัวเลขแนวทางควรเอามาลงหรือบ่เอามาลงครับ อ้ายชายเพิ่นก็สิเป็นผู้พิจารณาครับผม คอยเบิ่ง คอยติดตามนะครับเนาะ คอยครับผมแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ตลอดครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งกันครับผม สำหรับครับผม ครับ ปู่โคราชจะ เอ้ย เซียนโคราชครับพี่น้อง ขอประทานอภัยครับผม เพิ่นสิมาเป็นบนล่าง บนล่างครับ บนล่างวิ่งรูดครับ ตัวนี้เพิ่นให้มาที่ 6 กับ 7 เด้อพี่น้องครับ ให้มาที่ 6 กับ 7 นะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขครับผม 6 กับ 7 เพิ่นให้มาเป็นบนล่างเนี่ย เพิ่นเด่นให้ที่ 6 ครับพี่น้องครับ รอง 7 นะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ครับพี่น้อง จะมีตัวใดแน่นะครับเนาะ จับคู่จะมี 69 ครับผม 69 60 61 ครับพี่น้อง ครับ ตัวเด่นนะครับพี่น้อง 60 61 ตัวรอง 69 79 70 71 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมครับผม ก็ขออนุญาตครับผม ครับ สำหรับครับผม วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 ลาวพัฒนาครับผม ปู่โคราชครับพี่น้อง ครับ ปู่โคราช บนวิ่ง 5 ครับพี่น้อง เด่นๆ จับคู่ 75 85 95 ครับพี่น้อง ตัวรอง 73 72 83 82 93 92 ครับผม สำหรับล่างวิ่งรูด 4 ครับผม ครับ ตัวเด่นๆ ก็มี 04 14 24 ครับพี่น้อง ครับ ตัวรองมี 03 02 13 12 23 22 ครับผม ฝากพี่น้อง FC นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม สำหรับเซียนโคราชครับพี่น้อง ครับ เซียนโคราชบนล่าง 6 กับ 7 เด่น 6 นะพี่น้อง ตัวเด่นๆ เลย 60 61 ครับพี่น้อง สำหรับตัวรอง 69 79 70 71 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม สองสำนักครับพี่น้อง เปรียบเทียบแนวทางตัวเลข พี่น้องมักตัวใดเด่นตัวใดครับผม เบิ่งง่ายจับง่ายครับพี่น้อง ใส่กันกับตัวเลขแนวทางของพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณครับผม พี่น้อง FC ที่คอยติดตามครับผม คอยกดไลค์กดแชร์ คอยครับผม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวแหลมมาตลอดนะครับเนาะ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกัน บ่าวแหลมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมานร่ำรวยถูกหวยครับผม ในวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 กับลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ ฝากตัวเลขแนวทางของปู่โคราช เซียนโคราช เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมต้องขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม